สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ตอนนี้ผมอยู่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายครับผมผมเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน ครับผม วันนี้ผมจะพามาซื้อรถอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับผมวันนี้ขึ้นเหนือนะครับผม นี่ขึ้นเหนือสายเหนือสายเหนืออำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ ไปดูกันเลยนะครับผม ว่าผมมาซื้อรถอะไรนะครับ นี่นะครับผม
ขับมาแต่จากหนองจอก
เป็นรถบัส12 เมตรนะครับเป็นรถแอร์นะครับผม นี่แหละผมยังดูอยู่ว่าจะออกยังไงครับผม รถยกต้องดึงถอยหลังนะครับ รถคันนี้เจ้าของขับมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมขับมาจอดได้ประมาณ3 ปีนะครับ คุณแม่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ คนที่ขับมาก็ ป๋าแกเสียชีวิตไปพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผม เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็เลยไม่มีคนทำต่อก็เลย ขายให้นะครับผม เป็นรถแอร์นะครับคันนี้ ป้ายกทม. เครื่องถ่ายนะครับ รถคันนี้เป็นยี่ห้ออะไรเดี๋ยวผมพาเปิดเอกสารคู่มือเอกสารคู่มือแจ้งม.79แล้วนะครับ รถคันนี้เป็นยี่ห้อฮีโน่นะครับป้ายทะเบียน316229กรุงเทพมหานครนะครับ เลขตัวถังแล้วก็ เลขเครื่องนะครับเครื่องเป็นเครื่อง นิสสัน PF6 นะครับโทโบนะครับ เอกสารแจ้งม.79แล้วนะครับผม ก็ใครอยากมาเที่ยวก็เที่ยวได้นะครับผมอากาศตอนนี้กำลังดีมากเลยเมื่อคืนผมนอนรีสอร์ทผมไม่ได้เปิดแอร์เลยนะครับผม เย็นสบายครับผม ส่วนตัวผมเป็นคนชอบอากาศหนาวอยู่แล้วนะครับ
เอาเสียวของ
มา กับเจ๊น้อยนะครับผม นี่เจ๊น้อย อะไร
เอาเสียวของ
ฮะ
เอาอันนั้นมาคันออกเนี่ย
โอ้จะนี้ขอตัวนี้ไปก่อนเลยใช่ไหม
ขอตอนเพราะว่ามันต้องตัดมันมาละ ต้องตัดโหลดยก
ไปขอไข่ควงมาเลยไปไข่ควงแขกไป
อัน จากบริษัทเจ้าสมิงค่ะ
รถคันนี้เขาซื้อมาจากบริษัทเจ้าสมิงพรายจังหวัดสมุทรปราการใช่ไหม เมื่อวานผมออกจากบ้านก็3 โมงพอดีเลยเมื่อวานออกจากบ้านนะครับก็หลังจากไป ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบตกับอบตนะครับ ก็ ใช้สิทธิ์เสร็จก็เดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายเลย เดินทางมา 8-9 ชั่วโมงนะระยะทาง800 กว่ากิโลนะครับ
ขับได้รถ
<laughs> รถขับได้แต่ว่ากล้าขับไหมล่ะ <laughs> คุณแม่ก็บอกว่ารถขับได้นะครับรถก็ น่าจะสภาพนี้น่าจะได้ตัดนะครับผมดูแล้วเพราะว่าสีอะไรแตกหมดแล้ว นี่ครับสีผุสีเป็นสนิม แตกหมดแล้วนะครับผม
รถขับได้
รถคันนี้มันจะไม่มีคัสซีเป็นเส้นนะครับเป็นคัสซีท้องเรือนะครับรุ่นนี้
แต่เขา ไหนล่ะพี่มีไขควงปะ
เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวผมพาไปดูเฟืองท้ายนะครับผม ไปดูเฟืองท้ายก่อนเลย ตัวนี้เป็น เฟืองท้าย Hino ZM นะครับน็อตขันล้อ8ตัวน็อตขันเพลาข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวนะครับน็อตขันเพลาข้าง10ตัว ใช้เป็นยางผ้าใบธรรมดานะครับขอดยาง 1,100นะครับผม 1,100ขอบ20นะครับผม เป็นยางผ้าใบกระทะคิ้วนะครับ เป็นเบรกแห้งนะครับคันนี้เป็นเบรกแห้งสภาพยางไม่สวยนะครับโล้นหมดแล้ว แต่ ถึงกาฬสินธุ์ไหมสภาพยาง ถุงลมเขาเก้งนะครับถุงลมเขาเก้ง ถุงลมเขาเก้งนะครับ เดี๋ยวไปดู สภาพล้อด้านขวาของรถก่อนแล้วเข้าไปดูคันหน้าซ้ายขวา แล้วก็มา ดูเครื่องยนต์กันเนาะ ฝั่งนี้ก็หัวน็อตหัวเพลาเดิมๆนะครับผม ยางก็เป็นยางผ้าใบ สภาพยางก็ไม่สวยนะครับขอบ ใช้เป็นยาง1,100ขอบ20นะครับ ยาง หลวนหมดแล้วครับผม ต่อไปต่อด้วยคันหน้าครับผม ตัวนี้รถคันนี้ใช้เป็นคันหน้า Hino ZM นะครับน็อตขันล้อ8ตัว แล้วก็ใช้เป็นยางผ้าใบนะครับ ขอบยาง1,100นะครับ ยางหน้าพอได้นะครับยางหน้าพอได้ มืดเลยไม่เห็นเลยยางหน้าพอได้นะครับ เป็นเบรกแห้งนะครับผม ระบบพวงมาลัย power แล้วก็เบรกทิฟฟี่นะครับ ครับ <laughs> นี่คุณแม่เจ้าของรถครับผม อันนี้ช่างบอยเชียงรายครับ <laughs> ดู สภาพยางนั่นซ้ายก็พอใช้นะครับ หน้าหลังเบรกแห้งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์ก่อนแล้วก็จะพาดู ช่วงกลางของรถแล้วก็ขึ้นด้านบนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ตัวนี้วางเครื่องเป็น เครื่องนิสสันนะครับ6สูบ PF 6นะครับผม เครื่องก็สภาพแห้งดีนะครับผม เป็นเครื่องโทโบนะครับเป็นเครื่องโทโบ PF6 โทโบนิสสัน6สูบนะครับ คือคลิปนี้เราจะไม่มีการสตาร์ทเครื่องนะครับเราซื้อตามสภาพ แล้วเราค่อยไปสตาร์ทที่ ร้านอีกทีหนึ่งนะครับว่าเครื่องจะดีไหมผ่านไหมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมแบตเตอรี่มานะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นข้างบนกันเลยครับ ขึ้นจากด้านกลางไปเลยก็ได้ให้มารับโทรศัพท์ลูกค้านะ
มีห้องน้ำในตัวยังดี
เจ้ใช้ห้องน้ำท่านไหน
ห้องน้ำมุนเข้าไป ไม่ได้เขาทั้งคุณก็ได้
อ๋อเสร็จอ๋อฮะ โอ้อันนี้เป็นสันล่างนะครับเนี่ยอันนี้เป็นสันล่าง อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำมั้งเนี่ย
จ้า
โอ้นี่ครับห้องน้ำในตัว ตัวนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับผม นี่ห้องน้ำเขาทางนี้ก็ได้เขาทางนี้ก็ได้ ไป ขึ้นเบิ้งทั้งๆกันเลยครับ อันนี้ เป็นแอร์22โอ้เป็นเบาะ22นะครับผม อันนี้เป็นเบาะ22เบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะก็รื้อออกหมดแล้วเนี่ย แต่ว่าสภาพเบาะยังสวยนะครับ เหมือน หรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับรถคันนี้ นี่เดินไม่ได้แล้วเดินไม่ได้แล้วไปว่าได้แล้วฟังนี่ไปว่าได้แล้ว ผมก็เลยลืมดูเลย ว่ามีเครื่องปั่นแอร์ไหมหรือว่าเป็นแอร์ไฟฟ้า ผู้ใดอยากได้ชุดไฮดรอลิกเปิดประตูมาด้วยครับมีแล้วนี่ ผุพังหมดแล้วครับผม ปึ๊บ ตัวนี้นะเป็นเครื่องปั่นแอร์นะครับ โอเคตัวนี้เป็นแอร์แยกนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์แยกแอร์แขวนนะครับ ปึ๊บ ช่วง3 ปีที่แล้วป๋าแกก็ขับมาจอดที่นี่นะครับผม ขับมาจากสมุทรปราการด้วย ซื้อมาจากบริษัทปู่เจ้าสมิงพรายแถว น่าจะใช่ครับผมปู่เจ้าสมิงพราย ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาเฟืองท้ายคานหน้า เครื่อง นิสสัน PF ก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับผม PF เข้าแล้วครับผมมีของแล้ว ถ้ารถยกหน้ามันต้องได้ตัดตรงนี้นะครับผมต้องได้ตัด ใช้บริการอู่รถอู่ต่อเจริญยนต์รถยก นะครับผม อำเภอแม่ลาวนี่ก็ไม่ห่างจากวัดร่องขุนนะครับห่างจากวัดร่องขุนประมาณ 3-4 กิโลนะครับพอดีผมถามช่างบอยเมื่อกี้ นี่ห้องน้ำโอ้ ทะลุไปแล้ว <laughs> หวาดเสียวหวาดเสียวถ้าสมมติว่าวิ่งไปสภาพอย่างนี้เนี่ย โอ้ นี่นะครับห้องน้ำ ตัวถังผุหมดแล้วคือผมเป็นห่วงอย่างเดียว เรื่องยางนะครับเรื่องยางจะถึงกาฬสินธุ์วะเนี่ย เรื่องอื่นผมไม่ห่วงนะเพราะว่าผมเอาไปชำแหละอยู่แล้ว สภาพนี้ เครื่องสวยนะครับสภาพแห้งดี PF ดีไม่ดีก็รอชมที่ ร้านนะครับ ครับผมเอาเป็นสรุปว่า เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมลูกค้าท่านใดกำลังมองหาเครื่องนิสสัน6สูบ PF ก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับเครื่องเอกสารใบคุมพร้อมนะครับผมแต่ว่าเครื่องดีไม่ดีต้องรอชมคลิปอีกทีหนึ่งที่ร้านของเรานะครับเราต้องไปทำการสตาร์ทที่ร้านนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมแบตเตรียมอะไรมาเราซื้อตามสภาพนะครับที่หน้างาน สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถึงจะไม่ได้พลาดคลิปรถคันสวยๆราคาถูกๆนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม